สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการ กดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางกับคอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้ กับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจ้ามื้อนี้วันจันทร์วันที่สิบสามเดือนห้าจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวันจันทร์มื้อนี้มีหลากหลายแนวทางกันเลยทีเดียวจ้าสำหรับสายหุ้นจ้าหุ้นนี่แค่อีแล้วก็หุ้นห้างเซ็งแอดจอยลงให้แต่เมื่อคืนเนาะจ้ากะถ้าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า มื้อนี้ก็มีลาวพัฒนาให้ด้วยเนาะวันจันทร์ สำหรับผลฮานอยมัดรวมของวันอาทิตย์วันที่สิบสองมื้อวานจ้าแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปเนี่ยก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปกันก่อนจ้ามื้อวาน เด่นไปที่หนึ่งห้าวิ่งลูดจ้า สำหรับผล เฉพาะกิจ เก้าศูนย์สี่อ่าผ่านไปสองตัวล่างเฉพาะกิจคือหกเจ็ดชุดกันแอดจอยมีหกแต่บริจับหกเจ็ดหายเนาะจ้าน่าเสียดายสำหรับชุดกันจ้าเฉพาะกิจพลาดไป สำหรับรอบพิเศษ สี่สองห้าเข้าไปที่ตัวกลับห้าสอง เน้นพิษตัวจะหาสองแอดจอยเน้นหายหาศูนย์กับหาเก่ามาหาสองเด่นหาวิรุธหามา สำหรับสองตัวล่างพิเศษ ห้าหก ชุดกันแอดจอยก็มีหกแต่บริจับหกหาอีกนอกจากสุดเด่นก็มีเด่นหาแต่บริจับหาหกเบิ้งจากพี่น้องจะมาหาหกสำหรับสุดเด่นของเฮาเขาเด่นหาวิ่งลูดหาจ้ากันกระจับคู่ผาด สุดเด่นกระจับคู่ผาดเขาเด่นหาวิรุธหาสำหรับพิเศษ สำหรับรอบปกติจ้าสามตัวบนคือ หนึ่งศูนย์ห้าอ่าหนึ่งศูนย์ห้าสุดสามตัวของเฮา มือนี่มาเต็มเต็มโอ้โหเน้นพี่ตัวจ้าสำหรับสูตรสามตัวแอดจอยจับหายสี่สูตรเนาะอันนี้ก็ถือว่าเสียดเนาะจ้าห้าหนึ่งหนึ่งอ่ามาหนึ่งหาศูนย์เนาะจ้า สูตรนี้ก็ถือว่าเสียดเนาะจ้าห้าหนึ่งสองเข้ามาหนึ่งศูนย์ห้าเนาะมาคู่นี่เลยจ้าหนึ่งห้าศูนย์มาตัว มาตัวกลับเนาะมาสามตัวโต๊ดจ้าโอ้โหสุดปังสำหรับรอบ ปกติจ้าอ่าสามตัวบนมาเต็มเต็มสำหรับสองตัวบนคือศูนย์ห้าเข้าไปที่ห้าศูนย์รอบนี้มาตัวเน้นเต็มเต็มเด่นห้าวิรุธห้ามาสำหรับรอบปกติคือปัง แตกสามตัวโตดสองตัวสองตัวบนสำหรับสองตัวล่างจ้ารอบปกติสี่เจ็ดพลาดไป รอบ Vip จ้า สองเจ็ดหก ล่างสองหกอ่ะสำหรับ สำหรับรอบ Vip นี่สองหกเข้าไปที่หกสองอยู่ในชุดกันมาตัวเน้นเต็มเต็ม โอ้โหปังจ้ะสำหรับฮานอยมือนี่นอกจากแนวทางของเฮา เข่าสามน้อยเต็มเต็มพลาดแค่น้อยเดียวสีเข่าสี่น้อยสีแตกสี่น้อยเนาะคือพลาดน้อยวีอารอบเฉพาะกิจรอบแรกเลยเนาะจ้ะโอ้โหเกือบแตกสี่น้อยจ้ะมือนี่ สามตัวสามตัวบนก็มา อ่าสำสำหรับสามตัวมีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางกินไปเป็นแนวทางก็อย่าลืมคอมเมนต์ ทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้ะ เอาตรงๆด้วยจ้ะสำหรับ แนวทางฮานอยส่วนใหญ่นี่มีพี่น้อง เอฟ ซี ขอสามตัวอย่างเดียวเลยเนาะจ้ะช่วงนี้ อ่าแต่ว่าเมื่อวานนี่อย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปในคลิปเลยเนาะจ้ะว่าแนวทางติดเลขเบิ้ลเบิ้ลบ่มาจะเลขห้ามกับบ่มาเนาะเมื่อนี้ เลขเบิ้ลบ่มาเลขห้ามบ่มาเนาะจ้ะแต่ว่าแนวทางของเราถือว่ามาปังๆอยู่เนาะจ้ะสามตัวบนถือว่าโอเคอยู่เนาะ สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมก่อนสิไปรับชมฝากด้วยละค่ะเนาะจะฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆคืออย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้า สำหรับวันนี้เด่นไปที่เจ็ดกับสองวิ่งลูด จับคู่เจ็ดมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดสาม สองศูนย์ สองเก้า สองห้า สองสี่ สำหรับ ตัวกันจะสี่เจ็ดอ่าสำหรับสี่เจ็ดแอดจะให้อยู่ในชุดกันจะสี่เก้า สี่ห้า ตามด้วยเจ็ดสองเจ็ดสองคู่เด่นอยู่ในชุดกันจ้ะสำหรับสามตัวบนวันนี้จะไปที่สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดสาม เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองห้า อ่า นี่คือสามตัวบนมือนี่จ้า สำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นไปที่เจ็ดสองห้ากับสองเจ็ดเก้า สี่ห้า สี่เก้า เด่นสองวิรุธสองเน้นไปที่สองสี่ สองห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าจ้า สำหรับฮานอยของแอดจอยโซนี่สามตัวมีพี่น้อง เอฟ ซี ขอ ขอขอสุดสามตัวอย่างเดียวเลยอ่ะสำหรับสุดสามตัวกะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามด้วยจะเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบกะ สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะสำหรับสูตรสามตัวถ้ามีตัวที่ถูกใจกะจังคอยตามเนาะจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้ตามนี้เลยจ้าสำหรับมัดรวมนี่ก็คือสี่น้อยจากเฉพาะกิจถึง Vip จ้าหรือว่ามักอยู่ในรอบใดก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มา ปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางกะมีเขามีรุดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า